สอนวาดการ์ตูนบั๊กบันนี่จาก Baby Looney Tunes by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างก่อนค่ะ เป็นทรงแบบนี้นะคะขึ้นมา จากนั้นก็วาดวงรี 2 อันติดกันอยู่ข้างล่าง ให้เป็นลักษณะวางเรียงกันสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ จากนั้นวาดตัว U ลงมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาให้วาดใบหูขึ้นไปแบบนี้นะคะ ลักษณะเหมือนเราวาดใบไม้เนาะ จากนั้นวาดตัวเหมือนท่อนแขนนะคะ มาแบบนี้ก่อน วงกลมแทนมือก่อนนะคะ จากนั้นเก็บตรงช่วงโค้งมาตรงนี้นะคะ แล้วก็วาดขา เนี่ยค่ะ ขาสองข้าง จากนั้นวาดเท้าค่ะ ด้านนี้มาแบบนี้นะคะ จากนั้นมาตรงนี้ก่อนค่ะ ดวงตา ขีดขึ้นมาเป็นตัว U แบบนี้นะคะ จากนั้นวาดซ้อนด้านในนะคะ วาดจมูก จากนั้นวาดปากแบบนี้ค่ะ มีฟันอยู่ตรงนี้ จากนั้นวาดตรงนี้แทนส่วนที่เป็นเส้นขนนะคะ ตรงแก้ม จากนั้นวาดลำคอลงมาแบบนี้ค่ะ วาดแขน ตรงอกนะคะ วาดมาแบบนี้เลย จากนั้นแขนอีกข้างหนึ่งค่ะ ลักษณะนี้นะ จากนั้นให้วาดมือค่ะ ตามเส้นวงกลมที่เราร่างไว้เราใส่นิ้วเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าไปแบบนี้เลย จากนั้นวาดนิ้วอีกมืออีกข้างหนึ่งค่ะ โอเค ครบแล้ว จากนั้นมาตรงที่ก้นค่ะจะงอนๆมานิดนึง เจ้ากระต่ายบั๊กบันนี่นะคะ โอเค ตรงส่วนขา เข้ามาแบบนี้เนาะ มีนิ้วเท้า 3 นิ้ว ขาอีกข้าง หันปลายเท้าเข้าหากันค่ะ ลักษณะนี้นะ นี่ค่ะ จากนั้นมาทำส่วนหน้านะคะ เป็นรอยย่นของการถลึงตานะคะ จะมีตัวขนที่ตั้งขึ้นแบบนี้ จากนั้นใบหูจ้า วาดใบหูข้างในนะคะ ทั้งสองข้างเหมือนกันค่ะ แค่ทำสลับด้านกัน วาดในดวงตา จากนั้นลบทำความสะอาดเส้นร่างโดยประมาณก่อน ตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้นะคะ เราจะเริ่มจากวาดจมูก วาดแก้มก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ใครตามไม่ทันนะคะ สามารถเลื่อนไปที่ รูปเฟืองนะคะ มุมล่างด้านขวาปรับสปีด ลดเหลืออยู่ที่ 0.5 หรือ 0.25 ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครดูในมือถือหรือแท็บเล็ตลักษณะนี้นะคะ ก็กดไปที่สัญลักษณ์ตัวเหมือนตัวเพลย์นะคะ แล้วก็กดลดความเร็ว ตามเมื่อกี้ได้เลยจ้า โอเค มาส่วนหน้าอกแล้วมาส่วนแขนนะคะ มาดวงตาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะงงๆ โอเค มีตาดำเว้นตาขาวนิดนึง ดวงตาทั้งสองข้างค่ะ วาดเหมือนกันแต่เหมือนกลับกระจกเนาะ เนี่ยค่ะ จากนั้น ตรงหน้านะคะ แบบนี้ มาตรงผมนะคะ โอเค มาที่ใบหูจ้า เหมือนใบไม้เลย เห็นไหมตัวเอง ใบหูด้านในค่ะ อีกด้านทำเหมือนกันนะคะ แต่เป็นการวาดกลับด้านเนาะ โอเค จากนั้นมาที่แขนค่ะ เนี่ยค่ะ มาวาดตรงนิ้ว ตามที่เราร่างไว้ได้เลย ใส่นิ้วให้ครบนะคะ โอเค จากนั้นมาส่วนก้น แล้วก็ขา วาดเท้ามาแบบนี้เลยจ้า โอเค ขาอีกข้างหนึ่งนะคะ จากจะวาดขามาวาดแขนอีกข้างให้เสร็จก่อนนะคะ เพื่อความสมดุลก่อน ใส่นิ้วให้ครบนะคะ ตามรูปเลย แล้วค่อยมาวาดขาตรงนี้ค่ะ กดหยุดได้นะคะ ถ้าใครยังวาดไม่ทันนะคะ กดหยุดแล้วก็กดลดความเร็วได้เรื่อยๆ หางนะคะ ลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วค่ะ บั๊กบันนี่ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดการ์ตูนอะไรนั้นสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ